เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีแต่ดันเจี้ยนนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย ผมนั้นเชื่อมันว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ที่วิเศษ อ่ะสสวัสดีครับผม นายมินาชิโร่ยูมะสินะ งั้นก็เริ่มเลยละกัน ฉันอยากรู้ว่านายมีความสามารถทำอะไรได้บ้าง ครับดีละ อ่า แย่ซะจริง ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี่ไอเราก็ไปสัมภาษณ์งานมาก็เยอะ รอบนี้ก็คงไม่น่าได้สินะ ฮ่า รายงานการค้นพบดันเจี้ยนใหม่และแหล่งทรัพยากรที่มีค่า นี่มันก็สิบปีแล้วหลังจากที่มีสิ่งประหลาด ที่ถูกเรียกว่าดันเจี้ยนปรากฏขึ้นมาทั่วโลก หลังจากตอนนั้นการใช้ชีวิตของทุกคนก็สับสนไปหมด แต่ว่ามนุษย์นั้นมีความสามารถในการปรับตัวที่เร็วมาก นั้นก็เลยทำให้ดันเจี้ยนกลายเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตของมนุษย์ไป ด้วยการค้นพบทรัพยากรและคิดค้นสินค้าใหม่ๆ ก็เลยทำให้เฟื่องฟูด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วเลยล่ะ แต่ว่า คนว่างงานแล้วก็นะ ไม่มีงานทำ ที่เราพยายามสอบหลายที่หลายครั้งก็เพราะ เราต้องการที่จะเข้าบริษัทที่เกี่ยวกับดันเจี้ยนเพื่อที่จะเข้าไปพิชิตดูบ้าง ถึงจะล้มเลิกความฝันนี้ไปแล้ว แล้วไปสมัครงานบริษัททั่วๆไปก็ล้มเหลวเหมือนเดิม ถ้ามีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยายามต่อไปแล้วนะ สำหรับที่สัมภาษณ์ต่อไปก็คงจะ เอ๊ะ ไหนอยู่ดีๆถึงได้ตกลงมาแบบนี้กันล่ะ จะเจ็บจุง อะไรกันล่ะเนี่ย นะนี่มันดันเจี้ยนงั้นเหรอ ที่เรารู้นั้นก็เพราะเราดูและอ่านสารคดีเกี่ยวกับดันเจี้ยนมาเยอะพอสมควร นี่คงจะเป็นการปรากฏขึ้นของดันเจี้ยน นี่มันมีโอกาสน้อยกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ย เราเคยได้ยินข่าวมาอยู่บ้าง ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เราจะตายไหมเนี่ย สิบปีที่แล้วนั้นเมื่อดันเจี้ยนได้ปรากฏขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแห่งทั่วโลก ทางอเมริกาได้ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปและมีเพียงหน่วยรบพิเศษเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตกลับมาได้ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตในดันเจี้ยนเมื่อสามปีก่อนนี้ ในตอนนี้มันจะมีมอนสเตอร์อยู่ ถ้าเราหาทางออกไม่ได้ ก็จะอดตายไม่ก็ ถูกฆ่าตาย จะมีคนมาช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องมีหนทางอยู่สิ คงต้องไปเท่านั้น เราไม่ได้อยากจะมาตายที่นี่ซะหน่อย เราควรจะเอาหินที่อย่างน้อยก็พอเป็นอาวุธได้ไปด้วยดีกว่า อืม อ่ะ เป็นอย่างที่คิดไว้เลย ดันเจี้ยนจริงๆด้วย นะ นั่นมันหนังสือสกิลงั้นเหรอ ว่ากันว่าภายในดันเจี้ยนจะมีหนังสือสกิลที่มอบพลังวิเศษให้แก่ผู้อ่านอยู่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น เคยเห็นอยู่ในสารคดีอยู่บ้าง เห็นเขาเล่ากันว่าผู้รอดชีวิตคนแรก รอดชีวิตมาได้นั้นส่วนใหญ่ก็เพราะหนังสือสกิล สิ่งนี้มีสกิลอยู่จริงๆงั้นเหรอ ถึงจะไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นแต่ก็สามารถเข้าใจได้ทันทีเลยแฮะ พลังที่ท่านจะได้รับนั้นคือการอัญเชิญ จงอัญเชิญสปิริตที่จะร่วมต่อสู้ไปกับท่าน อัญเชิญสปิริต มะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ธรรมดาจัง ฮะ ธรรมดา ธรรมดางั้นเหรอครับ ปฏิกิริยาที่ธรรมดา นายคงมีพรสวรรค์สินะ ถึงได้กลายเป็น master ของเรานะ นี่มันลึกลับซะจริง อ่า ว่าแต่นี่มันที่ไหนกัน นายอยู่ฝึกในสถานที่แคบๆแบบนี้งั้นเหรอ เอ๊ะ ฝึก ปกติไม่มีทางที่จะอัญเชิญมาโดยไม่มีอะไรให้ทำ โอ้ ห้องหนังสือสกิลงั้นเหรอเนี่ย อ่า ผมก็แค่พูดว่าอัญเชิญสปิริตแล้วคุณก็ออกมาเฉยเลยนะครับ ถึงจะยากที่จะเชื่อแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาสินะ คือว่าสปิริตทำอะไรได้บ้างหรอครับ แล้วก็คุณสามารถพาผมออกไปจากที่นี่ได้ใช่ไหมครับ สปิริตนะคือเผ่าพันธุ์ที่จะมีชื่อว่าสโนไวท์ หิมะสีขาว นั่นคือชื่อของฉัน ครับ คือว่าคุณสโน คุณสามารถทำอะไรได้บ้างหรอครับ สโนงั้นเหรอ ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะ ก็เพราะนายเป็น master ของฉัน ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ก็เถอะ ขอเสียมารยาทหน่อยนะ คะ คุณสโนครับ และเร็วเกินไปแล้วพวก เราเพิ่งเจอกันไปสักพักเองนะครับ ยังไงก็ต้องยอมรับแหละ เธอออกจะสวยขนาดนี้นี่ ว้า เป็นอะไรไป ฉันก็แค่จะอ่านความทรงจำของนายก็แค่นั้นเอง เอ๊ะ ทำได้ด้วยงั้นเหรอ ความทรงจำ อืมอืม เดินอยู่ดีๆ แล้วตกลงมาอยู่ในดันเจี้ยน และจากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอที่นี่ ขอโทษที่เดินละกันครับ เรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่า ถ้าไปจากที่นี่แล้วผมคงสู้ไม่ไหวหรอกครับ ฉันรู้ว่ามนุษย์อ่อนแอแค่ไหน คือว่าคุณไม่มีอาวุธเลยนี่ครับ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้พวกอาวุธหรอกนะ ไม่ต้องห่วง เว้นแต่ว่านายจะวิ่งเข้าไปหาบอสคลาสนะนะ จะตายบ่นี่ master พวกเราจะไปทางไหนกันดี เลิกเรียกผมว่า master จะได้ไหมครับ มันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ เอาเป็นยูมะเป็นไงครับ ให้เรียกชื่อแบบนั้นจะดีกว่า คิดถูกแล้วที่เราเรียนรู้สิ่งต่างๆมาจากมังงะนะ การเริ่มต้นแบบนี้ก็คงจะดี ไม่สิ นี่มันคิดนอกเรื่องแล้วเว้ย หนาวแฮะ รูปปั้นน้ำแข็งไม่สิ นี่มัน master นี่หรือว่าเป็นเพราะสโนว์งั้นเหรอ พลังที่ท่านได้รับนั้นคือการอัญเชิญ จงอัญเชิญสปิริตและร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน งี้เองสินะ สโนว์เป็นสปิริต สโนว์เคยเข้ามาในดันเจี้ยนด้วยงั้นเหรอ ก็เคยหลายครั้งอยู่นะ ถึงจะเป็นโลกที่แตกต่างจากที่นี่ก็เถอะ สปิริตอาศัยอยู่ในโลกด้วยสินะครับ ก็ประมาณนั้น คือว่าในโลกนี้นะ คนที่พิชิตดันเจี้ยนได้จะได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ ตอนนี้มีสถิติที่ทำการพิชิตได้อยู่สองดันเจี้ยนนะ เดี๋ยวนายก็จะทำสถิติใหม่ได้นายไม่ช้าหรอกนะ ผมแค่คนธรรมดาเองนะ หยุดก่อน ดูเหมือนว่าการที่เราเลือกมาทางขวาจะเป็นทางเลือกที่ผิด กะเกิดอะไรขึ้น รีบกลับไปทางที่พวกเรามาเถอะครับ ถ้าเราเจอกับบอสแล้วแล้วก็ทางที่เรามามันจะโดนบล็อกไว้นะ ยังพอมีหนทางอยู่ ถัดไปจากเจ้าโกเลมนั่น ตรงนั้นมีทางออกอยู่ ฉันจะซื้อเวลาให้ แล้วนายหนีไปซะ ถ้าจะหนีละก็ต้องไปด้วยกันทั้งคู่สิครับ ก็ไม่มีทางที่จะสู้ได้อยู่แล้ว ฉันคือสปิริต แนวความคิดเรื่องความตายนะฉันแตกต่างจากนายนะ พวกเราจะได้พบกันอีกไหมครับ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นายคือผู้อัญเชิญ ส่วนฉันคือสปิริตที่นายอัญเชิญมา นายก็รู้นี่ว่าใครควรจะมีชีวิตรอดต่อไป ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ รีบไปเร็วเข้า ฉันยื้อไว้ได้ไม่นานหรอกนะ โลกที่แตกต่างจากโลกเดิมโดยสิ้นเชิง ในที่ที่เราอยู่นี่เราคือตัวไร้ประโยชน์ชัดๆ เราจะไม่ได้เจอกันอีก พวกเรายังรู้จักกันได้ไม่กี่ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ การหนีนะ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดจริงๆงั้นเหรอ แค่เราคนเดียวที่จะรอดชีวิต บ้าเอ้ย ทางนี้ไอ้เจ้าโกเลมหน้าโง่ อย่างน้อยถ้าเราสามารถทำให้มันเปลี่ยนความสนใจมาทางนี้แล้วก็ ยูมะ เราคง เอ๊ะ ในที่สุดก็ฟื้นสักที นี่เธอรักษาผมงั้นเหรอ แล้วบอสนั่นล่ะ โชคดีที่เรากระเด็นออกมาในเขตปลอดภัยนะ เขตปลอดภัยมันเป็นสถานที่ปลอดภัยในดันเจี้ยนที่มอนสเตอร์ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ดีที่ไม่ตาย สวรรค์ประทานพรโชคดีจริงๆที่เราปลิวมาอยู่ที่นี่ ผมนะไม่สามารถทิ้งสโนไวท์แล้วหนีไปได้หรอกนะครับ เดี๋ยวไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลัง ตอนนี้เราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน ถ้าวิ่งไปด้วยกันสองคนก็อาจจะได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ ผมเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเพราะงั้นเดี๋ยวผมเป็นเหยื่อล่อให้ครับ นายนะห้ามตายเด็ดขาดเลยล่ะ ผมจะไม่มีทางหนีไปแล้วปล่อยสโนว์อยู่คนเดียวหรอกครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว มีทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพวกเราสองคนได้ ถ้าทำสัญญาแล้วก็ฉันสามารถใช้พลังที่แท้จริงของฉันได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากนายเท่านั้น สัญญาแล้วต้องทำยังไงล่ะครับ การทำสัญญาระหว่างสปิริตและมนุษย์นะ โดยวิธีการก็คือฉันจะต้องดูดซับพลังที่เข้มข้นมาจากนายที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้น นั่นคือวิธีการทำสัญญาอย่างเป็นทางการ เข้มข้น เข้มข้น ถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วก็ ฉันต้องการน้ำอสุจิของนาย เอ๋ ถ้ารู้แล้วก็รีบมากอดฉันสักทีเซ่ นี่เป็นครั้งแรกของฉัน ฉันไม่รู้อะไรหรอกนะ มันเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ไม่มีทางเลือกอื่นเลยหรอครับ ผู้ชายนะ ไม่ได้แข็งง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะครับ แล้วต้องทำยังไงล่ะ หน้าอก ถ้าเปิดให้ดูได้นะครับ แฮะ เอาจริงดิ แบบนี้เหรอ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เอ๊ะ อ่า คือว่า สวยดีนะ ครับ นายนี่มันแย่สุดๆ ไม่ใช่ว่าแค่จะดูหรอกเหรอ คือว่าถ้าไม่ได้สัมผัสแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ฉันรู้อยู่แล้วยะ อย่ารีบสิยะ เรื่องแบบนี้นะมันต้องประณีตเซ่ไอ้บ้า ค่ะขอโทษครับ อ่ะ อ่ะ คุณสโนว์ การทำสัญญาเสร็จสมบูรณ์ ที่เหลือก็แค่จัดการบอสแล้วก็ออกไปจากที่นี่ คือว่าพวกเราเพิ่งกำลังพูดถึงอะไรกันยะ มันไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นครับ พวกเราจะสามารถเอาชนะได้จริงๆงั้นเหรอครับ นายก็รอดูไว้ได้เลย ถึงจะผิดพลาดนิดหน่อยก็เถอะนะ นิดหน่อย นี่คือพลังที่แท้จริงของสปิริตสโนว์ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน ฉันไม่อยากจะเชื่อในพลังของนายเลยนะ เราไปสักเถอะ หรือนั่นมัน ช่างเป็นหิมะที่สวยงามซะจริง ถ้าจริงจังหน่อยแล้วก็จะสามารถทำให้กลายเป็นน้ำแข็งได้หมดภายในหนึ่งสัปดาห์เลยนะ เราจะต้องทำให้สโนว์ใจเย็นลงดีกว่าแฮะ ในที่สุด นึกว่าจะไม่มีวันออกจากที่นั่นได้ซะแล้ว แล้วนายจะทำอะไรต่อจากนี้ล่ะ คือว่าบ้านของผมนะ เช่าอยู่ เจ็ดหมื่นเยน มีแค่ห้องเดียว นี่สโนว์จะต้องอยู่ในห้องเล็กๆของเรางั้นเหรอเนี่ย ใจเย็นๆเข้าไว้ สมองเอ้ยสมอง อะไรงั้นเหรอ อ่ะคือว่า พวกเราคงต้องไปสำนักงานบริหารจัดการกันครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเอาคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ